แรนดอมหนึ่งนาทีมีคำตอบกับ Minerva tarot ทำไมนอนไม่หลับ บางคนอาจจะเป็นขั้วพลังงานหยินหยางนะคะ ความสมดุลพลังงานภายใน มันอาจจะมีจังหวะอย่างนี้ไปอีกเรื่อยๆนะ มันเป็นการสลายความขัดแย้งภายในพลังงานของตัวคุณเอง ขอให้คุณลองอธิษฐานและปล่อยวางความรู้สึกพวกนี้ไม่ต้องแบกรับสิ่งที่มันสับสนอยู่ข้างในนะคะ มันเหมือนจะมีคำตอบให้กับคุณในอนาคต แต่ขอให้มองในแง่บวก มองในแง่ดี มันเป็นพลังงานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยคลี่คลายปมในใจปัญหาในอดีต รวมทั้งความเครียดสะสมเกี่ยวกับเรื่องของการเงินและทางออกของชีวิต ขอให้คุณลองทัชความรู้สึกภายในของคุณและเยียวยาตัวเอง บางคนก็สมดุลพลังงานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ บางคนก็สมดุลพลังงานกับคู่ยินหยางทวินเฟลม แต่สิ่งเหล่านี้เมื่อพลังงานเคลียร์ได้ สมดุลได้และเท่ากันแล้ว คุณจะกลับมานอนหลับได้เป็นปกติเองนะคะ ดังนั้นอย่าเครียดและปล่อยวางมันไป แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ